เติมเงินถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ต้อง Elastic Shop ครับ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจนะครับ 3,200 บาท จะเหลือแค่ 2,300 บาท โอ้โห พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้ว เนี่ยพี่หมีเติมมา 6 ปีแล้วนะ พี่หมีบอกเลย พี่หมีเพิ่งได้สปอนเซอร์เนี่ย หมีเศร้า แต่ว่าอันนี้พี่หมีบอกเลยว่า ถ้าน้องๆจะไปเติมที่ไหนเนี่ย อย่าเลยครับ มาเติมที่นี่ดีกว่า 3,200 หรือ 2,300 บาท พี่หมีมองว่าถูกสุดในประเทศไทยแล้วนะ แล้วก็อย่างแพ็ค 1,600 บาท เหลือแค่ 1,660 โอ้ พระเจ้าจอร์จมันถูกอะไรขนาดนี้ โอ้โห และอย่างแพ็คอย่างเงี้ย1,000 บาทเนี่ยจะเหลือแค่ 700 บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถ add ไลน์แล้วก็จะมี Facebook ด้วยนะของ Elastic Shop อะครับ สามารถโทรศัพท์ไปหาได้นะครับ จะมีคุณบ้ากับคุณฟ้าเสียงน่ารักเสียงใสบริการดีนะครับ ฮี หมีโลหมีโลหมีใช้บ่อย โอ้ยหมีมีข้าวกินแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆที่เติมก็อย่าลืมบอกนะครับ ว่าเติมกับพี่หมีนะครับ พี่หมีจะได้ตังค์กินข้าวเพิ่มด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ เราไปเข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะสวัสดีครับ หมี Luckybear นะครับ เราอยู่กันใน My Hero Ultra Impact นะครับ เนี่ยครับหมีเคยทำภาพ movie ไปแล้วเนาะ คืออันนี้หมีเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้มาก เพิ่งรู้ว่าเกมมันมีเกมนี้ด้วยไง <laughs> ก็เลยเพิ่งมาเริ่มเล่นเนาะ แต่โดยส่วนตัวหมีชอบมากนะ คือเป็นแฟนพันธุ์แท้การ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากให้หมีทำเกี่ยวกับ Anime SS1 S2 S3 S3 เนี่ยบอกได้นะ เดี๋ยวหมีจัดให้นี่เพิ่งทำภาพ movie ไปเนาะ เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนได้นะครับ เดี๋ยววันนี้หมีจะมารีวิวเกมคร่าวๆนะครับ ระบบคร่าวๆเนาะว่าจะช่วยทำให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเล่นเกมนี้ได้หรือเปล่าครับ แต่โดยส่วนตัวที่หมีเล่นนี่หมีชอบมากนะ คือถ้าเกิดเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ถ้าเล่นยังไงก็ชอบครับ แต่ว่าระบบมันก็ จะพูดว่าไงอะมันก็ทั่วๆไปอะก็ turn-based อะครับ ภาพสวยหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการรีวิวกันดีกว่านะครับ อันนี้หมีจะเล่นเป็นทีม Strength นะครับผม เป็นทีมสีแดงเนาะ แต่ตอนนี้ตัวละครยังไม่ครบ เดี๋ยวหมีจะมาลุยด่านคร่าวๆให้ดูระบบนะครับ ว่าเกมมันเล่นยังไงบ้างเนาะอันนี้ยังไม่ได้กดมัน เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นไปตามการ์ตูนเลยครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเริ่ม1เริ่ม2เริ่ม3ถ้าใครเป็นแฟนการ์ตูนดูก็โอ้ยิ่งสนุกใหญ่เลยเหมือนแบบย้อนดูการ์ตูนอีกรอบนึงอะเนาะ เดี๋ยวเรามาลองลุยกันเลยดีกว่าครับ โดยที่หมีตอนนี้เพิ่งด่าน 82 เนาะ เห็นเขาบอกว่าตอนนี้ด่านมันตัน 99 เนาะใช่ปะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเล่นถึงแล้วก็มาบอกหมีได้นะครับ แล้วพอเรากดเข้ามาก็จะมีเลือกเพื่อนครับผม เราก็เลือกเพื่อนที่ เลเวลเยอะๆหน่อยเนาะ แล้วก็การ์ดแรงเลเวลเยอะๆหน่อยเนาะ จะได้ช่วยเรา ulti แรงๆเนาะ โดยที่หมีใช้ก็จะมีหลักๆก็จะมีเดนเอเวอร์ แล้วก็ ออไมเนาะแล้วก็บาคุโกแต่จริงๆหมีจะเอาโทชิกิเนี่ยเอามาอยู่ที่2แต่ว่าหมียังไม่ได้อัดไงก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า โดยเอ็นเวเวอร์หมีเนี่ยอัดหนักมากเลยนะคือหมีว่ามันตีแรงกว่าออไมอีกอะ ทั้งที่ถ้าเกิดในการ์ตูนทุกคนจะรู้ว่าเอ็มเดเวอร์อะมันอ่อนกว่าออไมนะเนี่ยครับเราจะมี5ธาตุเห็นไหมธาตุแดงก็ชนะธาตุเขียวธาตุเขียวก็ชนะธาตุฟ้าธาตุเหลืองก็ชนะธาตุม่วงธาตุม่วงก็ชนะธาตุเหลืองแต่ว่าธาตุเหลืองกับธาตุม่วงเนี่ยมันจะ เสมอกับไอ้3ธาตุหลักเนาะเรามาเริ่มกันดีกว่าครับเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีแท็บขึ้นอย่างเงี้ยเราสามารถกดให้ตรงได้เราจะได้ damage เพิ่มด้วยเห็นไหม บาคุโกยิงปุ้งโอ้โหเป็นไง นี่แล้วพอเราใช้ skill สมมติถ้าเกิดเรา mark 3 skill ไว้เนี่ยพอเราใช้ skill เสร็จแล้วมันก็ตีธรรมดา3ทีเนาะ ถ้าเกิดศัตรูมีแค่2ตัวอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ skill ต่อนะครับ เอาง่ายๆ skill มันก็เหมือนแบบข้าม turn ยิงฟรีๆอะเนาะ ปุ้งโหบาคุโกอย่างแรงอ๋อไหมอ๋อ smash โอ้โหไง แต่เอาไหมร่างนี้หมียังมองว่ามันคือร่างตอนเริ่ม SS1 นะเห็นปะเนี่ยเห็นปะพอผ่านเสร็จเนี่ยมันจะมีควันออกมาเนี่ยคือออไม้มันจะกลับร่างคืออันเนี้ยออไม้ยังไม่ได้แบบ full power แบบตอนหนุ่มๆอะเนาะ คือเป็นร่างตอนที่เจอมิโดริยาแล้วอะพลังมันน้อยแล้วอะ ที่จะส่งมอบfor all for one ให้อะเนาะ เอ้ย one for all ไม่ได้ดูนานแล้วลืม เดี๋ยวถ้าเกิดหมีปั้นโทชิกิเก่งแล้วอ่ะเดี๋ยวหมีจะเอามาแทนบาคุโกนะจะทำเป็นทีม strength เลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นด่านลุยเนื้อเรื่องหมีมองว่าถ้าเราเอาเป็นตัว skill หมู่2ตัวมาอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเราเจอ monster 3ตัวอย่างเงี้ยบาคุโกเอ็นเดเวอร์เนี่ย2 skill คือหายหมดเลยครับสบายเล่นแบบสบายมากอ่ะออกไม้เก็บงาน smash โอ้โหเป็นไง Texas Smash อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเล่นไปประมาณ3วันแล้วครับรู้สึกสนุกอยู่เพราะว่าเป็นแฟนฮีโร่ด้วยไง โอคาโคมา smash เนี่ยเอนเดเวอร์แรงกว่าเยอะอะดูดิ ตูม บาคุโกก็แรงมากแต่ว่าบาคุโกมันจะเป็นธาตุฟ้านะ ธาตุฟ้ามันจะชนะธาตุแดงก็คือธาตุ strength เอาล่ะเรามาดูในส่วนของ ulti กันดีกว่าครับอันนี้ของบาคุโกเนาะพาซันต้า โหบาคุโกที่มันหัวล้อแบบบ้าดีนะ จริงๆหมีชอบมิโดริยะมากกว่านะแต่เปิดไม่ได้ก็เลยนี่แหละ นั่นแหละก็ทำทีมเนี่ยถ้าเกิดได้มีโดริยะมาอีกตัวนะโหเอาลงมาคู่กับออไมแล้วก็เอนเดเวอร์นี่หูเทพอะ ทีมบ้าพลังอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ้ย ลุม อะไรเอาไมมันจะชอบพูดอะไรนะ หนุ่มน้อยบาคุโก ชอบพูดหนุ่มน้อยมาเวลาเรียกนักเรียนอ่ะ <laughs> น่ารักดี เรามาดูในส่วนอื่นของเกมนะครับ อันนี้คือเมนู up level นะครับ จะมี up memory ด้วย แล้วก็มี up บอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็มี up บอร์ดตัวที่ซ้ำด้วย นี่หมีจะลองอัพคร่าวๆ up level ให้ดูนะครับ ซึ่งเลเวลใกล้เต็มแล้วแหละ เดี๋ยวต้องไปหาเศษออไมมาเพิ่มเลเวลเนาะ คือออไมนี่หมีก็ชอบอยู่แล้วนะตั้งแต่ในการ์ตูนอะนิสัยมันแบบมันแบบเขาเรียกว่าไงนะ เป็นคนแบบแง่บวกมากอะเป็นคนที่แบบ ชอบสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนอะไม่ทำให้แบบว่ารู้สึกท้อแท้หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ โดยช็อตที่ชอบออไมก็คือตอนที่สู้ออฟอร์วันอะโหแบบมันมากอะคือตอนนั้นออไมแบบเสียเปรียบมากแต่ก็เอาชนะมาได้โอ้ยนอกเรื่องแล้วเอาเป็นว่า ถ้าดูหนังมาดูการ์ตูนมาเล่นเกมอินแน่นอนครับ <laughs> อันนี้สำหรับหมีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในmemory ครับผม มันจะเป็นการ์ดเอาไว้ใส่เพิ่มตัวละครอะเพิ่ม status อย่างเงี้ย HP power speed เนาะ ถ้าเรามี UR ได้ยิ่งดีครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยทุกการ์ดเนี่ยสามารถปลด limit ได้4การ์ดนั่นหมายว่าเราสามารถหาการ์ดเนี่ยอันที่ซ้ำอะ4อันเนี่ยสามารถปลด limit break ได้เนาะก็จะเป็นเลเวล100เนี่ยหมีเพิ่งมีการ์ดUR แค่2ใบเอง ยังไม่ได้เติมนะยังไม่ได้เติมเพราะว่าแต่ว่าอาจจะช่วยอุดหนุนบริษัทเขาหน่อยเนาะสักนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นในบอร์ดนะครับ ในส่วนของบอร์ดเนาะมีอัพออไหมมาตอนนี้บอร์ดจะ3แล้ว มันไม่ได้เต็มบอร์ด5นะ มันจะไปถึงได้ประมาณ9เลย ตอนนี้ก็ค่อยอัพอยู่ แต่ว่า Endeavor หมีเนี่ยไปเกือบๆ ตอนนี้น่าจะ5เกือบเกือบ6แล้วอะ Endeavor ตอนนี้งงอยู่ทำไม Endeavor มันเก่งกว่า All Might วะหรือว่าเพราะตอนนี้ All Might มันน่าจะเป็นร่างแบบตอนเริ่ม SS1 อะเนาะคือร่างแบบ พลังลดไปเยอะแล้วอะ เดี๋ยวอนาคตมันน่าจะทำกาชาออไมแบบตอนหนุ่มๆเนาะพลัง100อะที่แบบตอนนั้นนี่คือแบบวิลเลอร์นี่กลัวหัวหดอะไม่เหมือนออไมตอนเนี้ย แต่แกก็สุดจริงเนาะยังชนะ All for One มาได้อะขนาดพลังแบบ แทบไม่ค่อยมีอะเนาะ นี่ส่วน Endeavor ครับลูกรักของหมีเลย <laughs> อัพแบบอัดหนักมากคือเฮียแกดีคือมี skill หมู่เหมือนบาคุโกแล้วก็มี skill เดี่ยวที่แต่ตีแรงมาก skill เดี่ยวก็ตีแรงกว่าออไม skill หมู่ก็ยิงแรงกว่าบาคุโกอีก คือง่ายผ่านเนื้อเรื่องครับเรามีตัวตีหมู่อ่ะมีตัว skill หมู่สัก2 skill อ่ะผ่านเนื้อเรื่องแบบชิวๆครับ แต่ตอนนี้หมียังหาธาตุแดงที่เป็นตัวตีหมู่ไม่ได้ไงก็เลยเอาบาคุโกมาใช้ก่อนซึ่งบาคุโกแกก็เก่งมากเนาะ ไม่ <laughs> มิโดริยะในเกมมันดูกากากจังวะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในการ custom การ์ดนะครับ limit break เนี่ยนะ อันนี้หมีก็จะ SR เนี่ยซ้ำ2ใบมันก็ขึ้น 2 ดาวเนาะ อันนี้รีวิวระบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่ามันน่าเล่นหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวหมีชอบนะหมีชอบอยู่เดี๋ยวจะมารีวิวระบบอื่นให้ฟังด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ เอาง่ายๆ My Hero หมีเล่นยาวครับ เพราะว่าชอบการ์ตูนคือการ์ตูนนะชอบมาก ส่วนเกมนี่ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวต้องลองเล่นระบบเข้าไปเจาะลึกๆอะเนาะเดี๋ยวอาจจะชอบมากกว่านี้ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ สวัสดีครับฮี สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมาก ถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ 3,200 เหลือ 2,340 1,600 เหลือ 1,170 โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ 1,000 บาทเหลือ 715 นะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจ แบบ mission แบบรายเดือน คือเอาง่ายๆทุกแพ็คอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพง แถมคุยง่ายสะอาด ปลอดภัยแน่นอน 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะ แนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็น100คนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ ยังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่า เติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับฮี